โอเคค่ะเด็กๆ เราก็จะมาต่อกันในหัวข้อการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็สวิชนะคะมา สอนพวกเราใน iPad นะคะ เพราะว่าจะเขียนได้สะดวกนิดหนึ่งนะคะ โอเคเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะคะ การหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ ที่มีตัวเชื่อมนะคะ แล้วก็ ตัวเชื่อมต่างๆ อาจจะแค่ตัวเชื่อมเดียวหรือว่ามากกว่า 1 ตัวเชื่อม แล้วก็มีประพจน์มากกว่า 1 ประพจน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหาค่าความจริงได้ครบทุกๆกรณีที่เป็นไปได้เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมา ดูก่อนว่าประพจน์ของเราอะค่ะ ในสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ มีทั้งหมดกี่ประพจน์ครูขออนุญาตใช้ตัวอย่างนะคะ ในการสอนพวกเราเลยจะได้เหมือนก็ทำความเข้าใจไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมด นะคะ2ประพจน์ย่อยก็คือ P กับ Q สเต็ปแรกนะคะ เราจะต้องมาหาจำนวนกรณีทั้งหมดที่เป็นไปได้ในการสร้างตารางก่อน โดยดูจากจำนวนประพจน์ย่อยนะคะ ที่อยู่ในประพจน์หลักที่โจทย์ให้มานะคะ คราวนี้เด็กๆจะเห็นว่าในส่วนของนะคะคำอธิบายข้างบนนะคะ ก็จะบอกไว้ว่าการหาตารางค่าความจริง นะคะ คือตารางที่แสดงค่าความจริงในทุกๆกรณีหรือว่าทุกๆแบบที่เป็นไปได้นะคะ โดยจำนวนกรณีที่เป็นไปได้นั้นน่ะมีค่า ทั้งหมดเท่ากับ 2 กำลัง n กรณีหรือว่ารูปแบบนะคะ โดย n ของเราคือจำนวนประพจน์ย่อยนะคะ ที่อยู่ในประพจน์หลักหรือว่าประพจน์ประกอบของเรานั่นเองนะคะ จากตัวอย่างที่ครูให้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเรามี 2 ประพจน์ย่อยคือ p กับ Q เพราะฉะนั้นจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ 2 ยกกำลัง 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 นะคะ 2 คือจำนวนประพจน์ย่อยนะคะ ก็คือ p กับ Q นั่นเอง เพราะฉะนั้นตารางของเราค่ะจะต้องสร้างทั้งหมด 4 กรณีนะคะ ซึ่งครูก็ได้ทำไว้ให้ในตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา หลักการในการสร้างตารางนะคะ เด็กๆจะต้องทำคอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ของประพจน์ย่อยทั้งหมดที่มีอยู่ ในข้อนี้มี 2 ประพจน์ย่อย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องสร้าง 2 คอลัมน์นะคะสำหรับประพจน์ P แล้วก็ประพจน์ Q ซึ่งเป็นประพจน์ย่อยของประพจน์หลักในข้อนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามี 4 กรณีถูกไหมเพราะฉะนั้นไอตัวกรณีที่เป็นไปได้นะคะ หลักในการ ลงค่าความจริงในตารางนะคะ เราจะหารทีละ 2 เด็กๆดูนะ 4 หาร 2 ได้ 2 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะสลับ นะคะ สลับจริง 2 แล้วก็เท็จ 2 จริงๆ เด็กๆ สามารถที่จะเอาเท็จขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันเวลาครูตรวจ ผลลัพธ์ในช่องสุดท้ายเนี่ยนะคะ จะได้ง่ายหน่อยก็คือข้อตกลงของเราก็ขอให้เอาจริงขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยเท็จนะคะ เสร็จแล้วพอมาประพจน์ P ประพจน์ P ได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นประพจน์ Q ประพจน์ Q ก็คือหั่นครึ่งค่ะ ก็คือสลับนะคะ สลับเป็นจริงเท็จจริงเท็จแบบนี้ให้ครบ 4 กรณี แล้วเราจะได้ว่า P กับ Q นะคะ ค่าความจริง ที่เราจะใช้ในการพิจารณาเนี่ยนะคะ ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ ได้มาเป็นลักษณะของ 4 กรณีที่จับคู่กันแบบนี้นะคะ ก็คือจริงจริงจริงเท็จเท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จ อันนี้คือครบทุกกรณีแน่นอน ถ้าเด็กๆทำตามหลักการที่ครูสอนนะคะ อีกรอบนะ สมมุติว่ากรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีอยู่ 4 กรณี ให้เด็กๆหาร2นะคะ หาร 2 เด็กๆก็จะได้เป็นละเป็น 2 แล้วเราก็มาหารครึ่งนะคะ ก็คือใส่จริงไปก่อน 2 กรณี แล้วก็ตามด้วยเท็จ 2 กรณี จากนั้นนะคะ ก็ค่อยมาสลับจริงเท็จอย่างละ 1 นะคะ ถ้าสมมุติว่ามี 8 กรณีเด็กๆก็ใส่ก่อน 4 4 2 2 แล้วก็ 1 1 สลับกันไปนะคะ ในตัวประพจน์ย่อยนะคะ อันนี้คือ step ที่1นะคะ ในการสร้างตารางค่าความจริงก็คือใส่ ค่าความจริงของคอลัมน์ประพจน์ย่อยก่อน ต่อมาค่ะเด็กๆจะเห็นว่า ตัวโจทย์ที่โจทย์ต้องการเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่ม P หรือ Q นะคะ กับกลุ่มข้างหน้าคือกลุ่ม P และเราเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคอลัมน์ต่อมาที่เราจะสร้างเนี่ยต้องเป็นคอลัมน์อะไรคะ P หรือ Q นะคะเพราะว่า P เรามีแล้วตัวข้างหน้า นะคะ วัตถุดิบที่เรายังไม่มีก็คือ P หรือ Q เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างคอลัมน์ P หรือ Q ก่อนนะคะ คราวนี้การสร้างคอลัมน์ P หรือ Q เราก็ใช้จาก PQ ด้านหน้านี้แหละค่ะ เราจะได้ว่า เดี๋ยวครูขออนุญาตลบก่อนนะคะ จะได้ไม่งง ก็จะได้ว่า P หรือ Q นะคะ จริงหรือจริงก็ได้จริง จริงหรือเท็จก็ได้อะไรคะ ได้จริง เท็จหรือจริงก็ได้จริง แต่เท็จเท็จจะได้อะไรคะ ได้เท็จ เพราะฉะนั้นถ้าใครจำที่ครูสอนก่อนหน้านี้ได้ก็จะพบว่าอะไรคะ มีกรณีเดียวของหรือที่ต่างจากคนอื่นก็คือเท็จหรือเท็จนักเรียนถึงจะได้เป็นเท็จนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นกรณีเดียวที่ต่างจากคนอื่น ถ้าสมมุติเจอหรือเมื่อไหร่นะคะ เจอหรือแล้วมีจริงโผล่มาเด็กๆก็จะได้ว่ามันคือจริงเลยนะคะ อย่างน้อย 1 ตัวที่เป็นจริงเชื่อมด้วยหรือก็คือเป็นจริงเลยนะคะ ต่อมาคอลัมน์สุดท้ายซึ่งเป็นคอลัมน์ผลลัพธ์ของเราแล้ว เราจะเอาอะไรคะ เราจะเอา P นะคะ เชื่อมกับ P หรือ Q ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นี้นะคะ โดยเอา P นำก่อนนะคะ เอา P นำก่อน แล้วตามด้วย P หรือ Q นะคะ ถ้าครูโยงก็จะเป็นเอาคอลัมน์แรกจับกับคอลัมน์ที่ 3 นะคะ ค่าความจริง แต่ตัวเชื่อมตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวเชื่อม ถ้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าแล้วสิ่งที่ต้องจำมีแค่กรณีเดียวก็คืออะไรคะ จริงแล้วเท็จ ถึงจะได้เป็นอะไรคะ เป็นเท็จนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าครูใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย3ขีดนะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายสมมูลนะคะ ในเรื่องของตรรกศาสตร์จะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ การเท่ากันในเชิงของประพจน์เนี่ยเราจะใช้ขีด3ขีดหรือว่าเราเรียกว่าสมมูลกันนั่นเองนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนครั้งหน้านะคะ ในเรื่องการสมมูลกัน วันนี้เรียนแค่ค่าความจริงก่อน พอเชื่อมด้วยถ้าแล้วจริงแล้วเท็จถึงได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้นครูก็ไม่โฟกัสอะไรเยอะ ก็คือโฟกัสหน้าจริงหลังเท็จ ถึงจะได้เป็นเท็จนะคะ อันนี้หน้าจริงหลังจริงก็ได้จริง หน้าจริงหลังจริงก็ได้จริง หน้าเท็จนะคะ ก็ได้จริง เท็จเท็จก็ได้จริง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเป็นจริงทั้งหมด 4 กรณี นะคะ ที่เป็นไปได้นะคะ โอเค อันนี้คือลักษณะของ ประพจน์รวมนะคะ ที่มี 2 ประพจน์ย่อยก็จะมีทั้งหมด 4 กรณีด้วยกัน ต่อมาตัวอย่างต่อไปเลย เด็กๆจะเห็นว่าข้อนี้นะคะ เราจะมีประพจน์ย่อยเพิ่มขึ้นมา 1 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณจำนวนกรณีทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ2กำลัง3ถูกไหมคะ 3 ก็คือ 3 ตรงนี้ก็คืออะไรคะ P Q R นะคะ มี 3 ประพจน์ย่อย แน่นอนค่ะ เราจะเอา 3 ประพจน์ย่อยนี้มาอะไรคะ ลงตารางนะคะ ทีละตัว คราวนี้ 8 กรณีใช่ไหมหั่นครึ่ง ถ้าครูหั่นครึ่ง 8 ก็จะได้เป็น 4 4 เพราะฉะนั้นคอลัมน์แรกครูจะใส่ไปเลย จริง 4 กรณี แล้วก็ตามด้วยเท็จอีก 4 กรณี นะคะ โอเคไหมนี่คือหลักการนะ แล้วเราจะได้ครบแบบไม่งงอะนะคะสำหรับ P Q แล้วก็ R ต่อมา 4 4 แล้วต่อมาก็เป็น 2 2 เอาจริงขึ้นก่อนนะคะ ถ้าเป็นข้อตกลงของเรา แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะชอบเท็จขึ้นก่อนก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเพื่อให้ครูตรวจง่ายนะคะ แล้วก็เวลาเช็คคำตอบจะได้ เช็คตรงกันนะคะ ง่ายๆหน่อยคราวนี้มา R R ก็จะเป็นสลับแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 ต่อ 4 ถูกไหม แล้วก็หั่น 4 ก็เป็น 2 แล้วก็เหลือ 1 ต่อ 1 นะคะ อันนี้คือหลักการเขียนค่าความจริงนะคะในตาราง เด็กๆระวังนิดนึงนะ บางทีเนี่ย ถ้าเขียนตอบนะคะ จริงก็คือจริงตัว T ใหญ่นะคะ หรือบางเล่มอาจจะใช้ T เล็กก็ได้ แล้วก็ S ตัวใหญ่นะคะ ห้ามนะคะ ห้ามออกมาในรูปแบบนี้เด็ดขาด อันนี้ครู define ไม่ได้ว่าเด็กๆเนี่ย ต้องการตอบว่าจริงหรือเท็จ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครูจะไม่ให้คะแนนเลยนะ ถ้าสมมุติเด็กๆเขียนมานะคะ โอเค คราวนี้มาดู ตัวแรกนะคะ ตัวแรกที่เราจะทำก็คือ P หรือ Q นะคะ P หรือ Q แล้วก็ไปโฟกัสที่คอลัมน์ของ P กับคอลัมน์ของ Q หรือใช่ไหมหรือถ้ามีจริงก็คืออะไรคะ ก็คือจริงเลยเด็กๆก็เขียนจริง จริง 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 เพราะครูรู้ว่ามีจริง 4 ตัวสำหรับ P นะคะ ส่วน Q อันนี้ก็ได้จริง อันนี้ก็ได้จริง เท็จเท็จได้เท็จ เท็จหรือเท็จก็คือได้เท็จ เห็นไหมถ้าเราจำหลักการที่ครูสอนมันก็จะง่ายเลยนะคะ คราวนี้ ตัวต่อมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้ว แต่ว่าระวังนะคะ P หรือ Q ขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเวลาดูเราก็จะดูสลับกันนะคะ ต้องใช้คอลัมน์ของ P หรือ Q ขึ้นก่อน แล้วก็ imply นะคะ หรือว่าถ้าแล้วเนี่ยนะคะวิ่งไปหาตัว R นะคะ กรณีเดียวค่ะที่เป็นเท็จก็คืออะไรคะ ก็คือจริงแล้วเท็จถึงจะได้เท็จ เขียนบ่อยๆจะได้จำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเลยสลับกันเลยนะคะ ดูนะคะ ได้จริง ได้เท็จ ได้จริง ได้เท็จ ได้จริง ได้เท็จ ได้อะไรคะ ได้จริง แล้วก็สุดท้ายได้อะไรคะ ได้จริง เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นเท็จก็คือแค่จริงแล้วเท็จถึงจะได้เท็จนะคะ ก็จะมี3กรณีด้วยกัน ก็ตอบสำหรับข้อนี้นะคะ เห็นไหมคะ 8 กรณีนะคะ ก็จะยาวหน่อยนะ โอเค คราวนี้ อันนี้ครูจะไม่ทำให้ดูนะคะ ให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้าน นะคะ แต่ไม่ต้องส่ง เนาะ ไปฝึกทำนะคะ ซึ่งครูก็ได้ ตั้งต้นไว้ให้แล้วนะคะ ว่าข้อนี้มีทั้งหมด 3 ประพจน์ย่อยก็คือ Q R S นะคะ กรณีทั้งหมดก็จะมี 8 กรณีนะคะ เด็กๆก็เขียนไปก่อนเลยนะคะ 8 ก็คือ 4 4 จริง 4 สำหรับคอลัมน์แรกนะคะ คือถ้าเขียนแบบนี้มันจะจับแบบพบกันหมดเด็กๆนะคะ ถ้าไม่มีบรรทัดให้เด็กๆก็เขียน ให้ตรงกันหน่อยเนาะ จะได้ไม่งงตอนคอลัมน์ท้ายๆ อันนี้ก็สลับทีละหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ นิเสธ R อีกคอลัมน์หนึ่ง นิเสธ R ก็คือตรงข้ามกับ R นั่นเอง ก็เป็นเท็จเท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ แล้วก็จริง จริง ที่เหลือเด็กๆก็ไปทำตามหลักการนะคะ โอเคนะ นี่เป็นการบ้าน ข้อนี้ก็เป็นการบ้านเหมือนกันค่ะ จริงๆ ข้อนี้จะเป็น bonus point นะคะ ถ้าสมมติว่าพวกเราอยู่ในห้องนะคะ เรียนสดกับครู แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปวิดีโอเนาะ ก็ไม่รู้จะถามจะให้ bonus point ยังไง นี่ก็เป็นการบ้านไปละกันนะคะ เป็นการบ้าน2ข้อ ซึ่งครูก็ทำเป็นตารางให้เรียบร้อยแล้ว ข้อนี้เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเขียนตารางเป็นไง สมมติมี 4 ประพจน์ย่อย 16 กรณี สร้างตาราง 16 บรรทัดเหนื่อยไหม เหนื่อยถูกไหมถ้าสมมุติว่าเด็กๆนะคะเจอโจทย์ที่โจทย์เขาไม่ได้ต้องการให้เราทำกรณีทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็มีวิธีการ อีกอันหนึ่งค่ะเราก็ใช้ สิ่งที่โจทย์ให้มาวัตถุดิบที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะคะนำมาหาค่าความจริงนะคะแต่ละตัวแล้วก็เอาไปหาหรือว่าหาคำตอบตามที่โจทย์ต้องการได้อย่างเช่นข้อนี้ค่ะเขาต้องการให้เราหาค่าความจริงของประพจน์ R นะคะเมื่อเขาให้ตัวประพจน์ตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ให้ประพจน์ตัวนี้มาเราจะใช้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาตรงนี้ละค่ะเอาไปหาค่า R คราวนี้เด็กๆมาดูนะคะเอามาหายังไงเขาบอกว่า ประพจน์ตัวนี้นะคะเขียนให้ดูใหม่ P และ P ก็ต่อเมื่อนะคะเพิ่นว่าครูไปครอปมามันเลยไม่ค่อยชัด <coughs> เชื่อมด้วยและแล้วก็ Q แล้ว R นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นจริงค่ะ เป็นจริงเพราะฉะนั้น เราจะใช้สิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้เอาไปหาค่า R นะคะตามที่โจทย์ต้องการ step แรกนะคะเราก็มาพิจารณาว่าการที่ประโยคขออภัยการที่ประพจน์ตัวนี้เป็นจริงนะคะแล้วมันมีข้อมูลอะไรที่เราจะสามารถเติมต่อได้บ้างนะคะเราก็มาแอบเห็นว่าเอ๊ะ ไอตัวประพจน์เนี้ยมันเชื่อมด้วยและทั้งหมดเลยและเรารู้ว่าตัวเชื่อมและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่ออะไร แต่ละตัวต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นจริงเท่านั้นครูก็จะได้ว่า p เป็นจริงนะคะวงเล็บของ p ก็ต่อเมื่อนิเสธ r เป็นจริงแล้วก็วงเล็บของ q แล้ว r ก็เป็นจริงด้วยนะคะเสร็จแล้ว จากข้อมูลตรงนี้ครูจะได้อะไร ครูจะได้ว่าอะไรคะ p ของครูมีค่าความจริงเป็นจริง พอ p เป็นจริงครูก็เอา p ตัวเนี้ยไปใส่ใน p ตัวแรกได้ เสร็จแล้วก็ต่อเมื่อใช่ไหมคะก็ต่อเมื่อบอกว่าต้องมีค่าความจริงเป็นจริงก็จะได้ว่านิเสธ r ของครูเนี่ยนะคะตัวนิเสธ r ต้องเป็นจริงด้วย ถ้านิเสธ r เป็นจริงแสดงว่า r ของครูต้องเป็นอะไร r ของครูต้องเป็นอะไรคะ r ของครูต้องเป็นเท็จ นะคะครูก็จะได้แล้วว่าคำตอบของข้อนี้ของครูเนี่ยคือ r เป็นเท็จนะคะจริงๆตอบได้เลยว่า r ของครูคำตอบก็คือเท็จแต่คราวนี้มาดูตัวสุดท้ายนะคะ Q ของครูถ้าสมมติโจทย์ให้หา Q ด้วยนะคะ เนื่องจาก R ของครูเป็นเท็จครูได้แล้วนะคะตรงนี้ แล้วถ้าแล้วเชื่อมด้วยจริง ขออภัยค่ะถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นจริงครูก็จะได้ว่า Q ของครูต้องถูกบีบว่าเป็นอะไรเป็นเท็จนะคะถ้า Q เป็นจริงก็คือ มันจะได้ว่าเป็นเท็จซึ่งไม่ตรงกับที่เรา ที่โจทย์ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเราสามารถที่จะหาค่าความจริงนะคะ แต่ละตัวได้เลยนะคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวในการทำการบ้านของวันนี้นะคะ แล้วก็การบ้านของวันนี้เนี่ยจะทำเฉพาะใน Google Form เท่านั้นนะคะ ให้เด็กๆไป ทำในลิงก์ที่ครูฝากไว้ให้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบ Logic 1 เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถ direct message มาหาครูได้เลยใน Facebook นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ